ก็ผมขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับในวันนี้อยู่กับช่องแม่บ้านทีวี หนึ่งห้าสองนะครับ หลังจากที่เรานั้นห่างหายกันเป็นเวลานานหลายอาทิตย์เลยนะเฮ้อ ผมก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละ การบ้านเอ่ยเรียนเอ่ยนะผมก็ต้องขอโทษด้วย อ่ะและนี้ผมจะมาชดเชยโดยการทำเอาเอาเป็นว่า ก็คือมันมี ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะ หรือเกมเมอร์นี่แหละเออ มาขอให้ผมนั้นทำ ที่ยิงใยสไปเดอร์แมนนะ อ่ะเดี๋ยวในในส่วนของอุปกรณ์นั้นเราก็จะมีปากกาที่ไม่ได้ใช้แล้ว จำนะไม่ได้ใช้ สอง ไอ้ไม้ตะเกียบ สาม ไม้ลูกชิ้นเผื่อได้ใช้นะอันนี้ไม่อันนี้ไม่รู้นะว่าได้ใช้ไหมอันนี้เตรียมไว้ก่อน สี่ กาวร้อน ห้า กรรไกร หก คัตเตอร์ เจ็ดพาร์ทวูดนะเนี่ย เนี่ยพาร์ทวูดเนี่ยเผื่อผมเผื่อมันไม่ได้ใช้เผื่อมันได้ใช้นะ <laughs> ก็เตรียมไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อน แล้วก็กล่องกระดาษเดี๋ยวผมขอไปเอามาก่อนแป๊บนึง อ่ะมาแล้วนี่กล่องกระดาษนะวางไว้ตรงนี้เออ แล้วก็ แล้วก็ไอ้ตีนตุ๊กแกนะเนี่ยตีนตุ๊กแก บรรทัดปากกา เอามาใช้ขีดเขียนแล้วก็ไว้วัดนะเนี่ยเออ ไป อ่า เมื่อเราได้เราได้รูปร่างใหม่นี้แล้ว ก็จะเป็นแบบ เออ นี่ก็คือเศษของพลาสติกที่ผมทำการตัดมาแล้วนะครับ ก็จะมาติดตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะได้เท่ากันเห็นไหม เศษของพลาสติก มา ติด อ่ะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้นะ นี่เห็นไหม นี่ นี่ เฮ้ย พี่อยากจะเป็นสไปเดอร์แมน มาเข้าเรื่อง แล้วเราก็จะใช้เศษพลาสติกนะ เราก็จะตัดทำเป็นตัวแบบตัวล็อกนะให้กระสุนออก ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะ ต่อมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาลองใส่แล้วลองยิงเล่นๆดู เวลาใส่ก็จะใส่ยากนิดนึง อืม นี่เออมันจะล็อกมันจะดูมั่นคงกว่าเดิม มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองปรับมุมยิงก่อนมานะครับท่านผู้ชมเราจะลองยิงดู นี่มันจะยิงออกไหม หนึ่งสอง เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงไม่ออกแป๊บนึงมันแน่นไปหรือเปล่าแป๊บนึงนะ ออกอยู่แต่ต้องดึงแต่ต้อง ทำอย่างนี้แรงๆต้องทำอย่างนี้แรงๆถึงจะออก ได้อยู่ได้อยู่ มาทีนี้เราอยู่ในส่วนของการติดข้อมือนะ เอ๊ะแป๊บนึงปรับมุมกล้องก่อนแป๊บนึง อันนี้เป็นขาตั้งกล้องแบบ ดี ไอ วาย นะผมทำเอง เนี่ย มา แล้วก็มาวัดดูนะประมาณไหนอะไรยังไงอย่างนี้ มา โอเค เมื่อเราได้จุดที่เราจะทำการติดแล้ว เราอย่าลืมสิ่งนี้เลยเราต้องทำการมาร์กไว้อย่างเงี้ยปึ๊บ ปึ๊บอะไรยังไงให้เรียบร้อย ปึ๊บประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ผมจะเอาตัวตีนตุ๊กแกมาติดตรงนี้นะ และผมก็ได้ทำการไปอัปเกรดมาใหม่นะก็คือผมเพิ่มตรงนี้มาอีกอันหนึ่งอันนี้ซึ่งเป็นสไตล์ของผมอยู่แล้ว นะ อืมถือว่าอัปเกรดเล็กน้อยไม่เล็กน้อยละ ผมขอเปลี่ยนเป็นกระสุนไม้ตะเกียบดีกว่าเพราะมันแรงดีนะ แล้วผมก็ได้หาเส้นด้ายมาติดแล้วนะ แล้วทีนี้ผมก็จะเอามาเอามาติดอยู่ตรงข้อมือนี่นะ ผมจะมาติดดู ว่ามันจะโอ้ยยาวเกิน อันหนึ่งนะผมตัดซะยาวเลย ผมผมก็จะมาติดช่วง นี้นะ ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดี บ๊ายบาย เออไปนอนแล้ว